ชื่อเล่นชื่อจุ๋ย อาชีพนักแสดงพิธีกร วรัทยานินคูหาหรือวรัทยาเกษตรศิลป์เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุ สามสิบห้า ปี บ้านเกิดจังหวัดราชบุรี และโตที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากคุณพ่อและคุณแม่ของเธอได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่นั่น เนื่องจากคุณแม่ของเธอเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา เธอจึงมีสายเลือดอีสานด้วย และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตอนเด็กๆ ช่วงมัธยมศึกษา เธอจึงได้ย้ายไปอยู่กับคุณตาคุณยาย และได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนสุรนารีวิทยา จุ๋ยเป็นบุตรคนเล็กจากพี่น้องทั้งหมดสามคน โดยมีพี่ชายสองคน บิดาชื่อพลตำรวจโทดำรงศักดิ์นินคูหา อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และมารดาคุณสาวิตรีนินคูหา ครอบครัวของจุ๋ยนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก จุ๋ยเคยกล่าวไว้ว่าเธอไม่เคร่งศาสนา เธอกล่าวว่าเธอจะสวดวันทามาริอากับสายประคำ แต่ก็ปรากฏว่าเธอปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนาพุทธอยู่เสมอ ทางด้านการศึกษา จุ๋ยสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา ระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมัยยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากจะใส่ใจเรื่องการเรียนแล้ว จุ๋ยยังถือเป็นนักกิจกรรมตัวยงอีกด้วย และด้วยความเก่งและความสวยของเธอ จึงทำให้เธอได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเชียร์ลีดเดอร์งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ ห้าสิบเก้า และหลังจากนั้นจุ๋ยก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ และเป็นนักแสดงในเวลาต่อมา และจุ๋ยยังมีความสามารถพิเศษคือการเล่นไอคิโด การก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของจุ๋ยมีผลงานละครเรื่องแรกคือกษัตริยาของค่ายกันตนาทางช่องห้า และมีผลงานละครอย่างต่อเนื่อง ทั้งละครพิธีกรและถ่ายแบบในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุ๋ยเป็นนักแสดงสังกัดค่ายกันตนาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้ขอคืนสัญญากับทางกันตนา ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระและพิธีกรของ Workpoint Entertainment สังกัดค่าย Workpoint Entertainment ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จุ๋ยมีผลงานสร้างชื่อในละครเรื่องสามีตีตราจากบทบาทของสายน้ำผึ้ง จนทำให้เธอได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำและรางวัลนาคราชในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ทางด้านชีวิตส่วนตัว จุ๋ยคบหาดูใจอยู่กับดีเจพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์และเข้าพิธีมงคลสมรสเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลเจริญกรุง หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง สี่ ปี ผลงานทางด้านละครโทรทัศน์ในฐานะนักแสดงอิสระตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บ่วงวันวาน คาราบาวเดอะซีรีส์ตอนสัญญาหน้าฝน คัพเค้กรักล้นครีม สามีตีตรา ฝันเฟื่อง กำไลมาศ ไดอารี่ตุ๊ดซี่สอง เมียหลวง เกมมายา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพลิงรักเพลิงแค้น รับบทเป็นอุรวี ช่องสาม รอออนแอร์ ผลงานทางด้านละครโทรทัศน์ในฐานะนักแสดงสังกัดกันตนา ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ละครที่ออกอากาศกับทางช่องห้า กษัตริยา มหาราชกู้แผ่นดิน วีรชนคนกล้าตอนจอมนางจามเทวี ละครเทิดพระเกียรติเรื่องสีวานสตรีที่โลกลืม ผลงานละครที่ออกอากาศกับทางช่องเจ็ด นางฟ้าเดินดิน ตลาดน้ำดำเนินรัก หนึ่งตะวันพันดาว รักติดลบ ทะเลใจ สายน้ำสามชีวิต คมคน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ วิวาอลเวง ฟ้ามีตะวันหัวใจฉันมีเธอ ผู้สาวพลาวเสน่ห์ พูดแม่น้ำโขง มนตราแห่งรัก ละครเทิดพระเกียรติเรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหง นางกรีด รหัสโลกัน สาวใช้ไฮเทค มนรักแม่น้ำมูล ผลงานทางด้านภาพยนตร์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่อง กวนมึนโฮ รับบทเป็นก้อยจัง ผลงานทางด้านโฆษณา กิฟฟารีน งานลอยกระทงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวมาเลเซีย โพเทค วิชชิวเทค เลือกตั้งสว พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลงานทางด้านมิวสิกวิดีโอเพลง ฉันทนาที่รักศิลปินธงชัยแม็กอินไต เบอร์นี้ไม่มีคนของเธอศิลปินปานธนพร ในทุกๆวันฉันยังหายใจศิลปินเจมส์เรืองศักดิ์ เธอรู้ตัวดีศิลปินเจมส์เรืองศักดิ์ ที่ยังเต้นนั้นไม่ใช่หัวใจศิลปินพลีนรวิศรารัตน์